กินครบกินครบ กินครบกินครบอาหารดีๆต้องกินให้ครบครบ เลือกกินอาหารดีๆกินให้ครบครบนะพี่นะ คือคักต้องคือคักต้องคือคักต้องคือคักคือคักต้องคือคักต้องคือคักต้องคือคัก คึกคักเอาไว้งานหนักแค่ไหนก็ผ่านพ้น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่การเปิดปรากฏการณ์เอ็กซ์ตร้า
เป็นลูกผู้ชายทั้งทีใช้ชีวิตให้ดีที่สุด
ลำดับต่อไปนะครับกับผมขอค่ายเรียนเชิญนะครับคุณสลาวุธอยู่วิทยากรรมการผู้จัดการบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับเป็นเกียรติในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระทิงแดงทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากนะครับกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ภายใต้แบรนด์กระทิงแดงของเรานะครับ
กินครบกินครบ กินครบกินครบอาหารดีๆต้องกินให้ครบครบ เลือกกินอาหารดีๆกินให้ครบครบนะพี่นะ คือคักต้องคือคักต้องคือคักต้องคือคักคือคักต้องคือคักต้องคือคักต้องคือคัก
มาเข้าเล่นเกมกันดีกว่า
ถึงเวลาแล้ว
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันจะให้ทุกคนมาร่วมเล่นเกม
ร่วมเล่นเกมร่วมสนุกกับเราดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเกมตาดีต้องขวดแดงฟิตอย่างแรงต้องขวดดำ
ใครใครก็ยกให้เป็นยอดคนเป็นลูกผู้ชายทั้งทีใช้ชีวิต
นี่คุณหยิบเครื่องดื่มกระทิงแดงรสชาติใดมา
เอ บี ซี ค่ะ
ขอชื่อเต็มค่ะ
กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้า เอ บี ซี ค่ะ
ถูกไหมคะ
ว้าวถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูก
คือคักต้องคือคัก
ศูนย์สองสี่หนึ่งหกตัวสุดท้ายคือ
ใช่หรือเปล่าพี่
สองครับ
โอ้ยของได้ของ
คือคักต้องคือคักต้องคือคักต้องคือคัก